และอีกชีวิตหนึ่งคือกำลังเฝ้ารอความยุติธรรม และวันนี้คือเขาได้รับแล้ว อันนี้คือรอว่าใครทำลูกของฉัน ฉันเฝ้ารอ สาวิตรีเฝ้ารอค่ะ สาวิตรีเฝ้ารอมาเป็นระยะเวลา1 ปี ทุกคนนะคะ
ครับนะครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือคุณสาวิตรีวงศรีชานะครับแม่ของน้องชมพู่ที่มายืนดูบรรยากาศการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับที่บริเวณด้านหน้าบ้านของลุงพลไปพร้อมๆกับ
สาวิตรีนี่ตาแบบว่าฉันเพ่งไปเพราะคือเขาก็หวังว่าข้างในเนี่ยนะคะจะเป็นทีเนี้ยเจ้าที่ตำรวจกลับไปจับพี่อ๋อได้นะคะจับพี่อ๋อ พอจับพี่อ๋อปุ๊บเนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย จับ พี่อ๋อไปเพราะอะไร หลายๆคนคิดว่าพี่อ๋อเนี่ยนะคะมีส่วนร่วมในคดีนี้แต่ไม่ใช่นะคะพี่อ๋อไม่ได้มีส่วนร่วมในคดีนี้นะคะพี่อ๋อก็คนหนึ่งที่ตอนนี้ถูกทอดทิ้งไปนะคะนี่คือคุณสาวิตรี
ทางทีมข่าวรวมถึงทางด้านของชาวบ้านกกอกนะครับที่มาเกาะติดสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับ
คุณเพราะความจริงมันจะเห็นอยู่อีกในไม่ช้านี้เห็นไหมคะว่าศาลกำลังเร่งการทำงานคดีนี้ให้ไวที่สุดนะคะและความจริงมันจะเป็นความจริงที่น่ากลัวและเป็นความจริงที่ถูกต้องนะคะ
ประตูบ้านของลุงพลครับขณะนี้
นะคะ คือแม่น้องผลไม้เนี่ยนะคะนั่งรอคอยเวลานี้คือลูกฉัน ฉันรอความยุติธรรมของฉันอยู่แล้วคนที่อยู่ข้างในหนีทำไมใช่ไหมคะหนีทำไม
จริงๆแล้วถ้าหมายจับออกมาแล้วนะ เขาไม่อยู่ในบ้าน มันก็หมายถึงเขาหนีไม่ใช่เหรอ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ
แม่เฝ้ารอวันนี้มานานหรือยังคะ
เป็นปี ตลอดเวลาที่เก็บความรู้สึกมาเป็นปี
ค่ะ อยากบอกอะไรกับลุงพลถ้าลุงพลดูอยู่ณเวลานี้ค่ะแม่
อยากเจอหน้าเขา อยากถามว่าทำจริงๆใช่ไหม อยากให้เขาตอบทำจริงๆใช่ไหม
ที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเขารักน้องเหมือนลูก
พูดเฉยๆใครก็พูดได้ แต่ใครจะรู้ว่า
คำพูดนะถูกต้องคำพูดใครจะพูดเฉยๆยังไงก็ได้แต่ความจริงมันคือเครื่องพิสูจน์ถูกต้องไหมคะความจริงเท่านั้นคือเครื่องพิสูจน์พยานหลักฐานเท่านั้นคือเครื่องพิสูจน์ค่ะทุกคน เราจะพูดอะไรเราก็พูดได้เราจะพูดว่าเราถูกใส่ร้ายเราก็พูดได้ค่ะนะคะหรือเราจะไม่สารภาพเราก็ทำได้แต่ความจริงที่คุณถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองไม่ได้นั่นแหละคือสิ่งที่มันจะมัดใจตัวเองมัดตัวของตัวเองเองค่ะนะคะ
สิ่งที่เราอยู่ด้วยกันเราคุกคีกันมามันเป็นยังไง
ค่ะ โอเค โอเคไหม
เมื่อได้เจอกับชาวบ้านกกอกครับ
นะคะนี่คือพยานนะคะนี่คือพยานในคดีของน้องชมพู่นะคะพ่อแบมนะคะพ่อแบมสามียายแหลมยายส้มโอนะคะตาสมอกนะคะและหลายๆคนอีกในหมู่บ้านกกอกซึ่งไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ที่มานั่งติดตามชีวิตของสาวิตรีเลยแต่ละคนทำคอนเทนต์ของตัวเองพ่อแบมนี่แทบจะไม่ทำคอนเทนต์ยายส้มโอนี่แทบจะไม่มีคอนเทนต์ทำแล้วทุกคนไม่ได้มานั่งหวังติดตามชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นจากช่องยูทูบเบอร์เพราะว่าเขารักความยุติธรรมค่ะจากวันนั้นถึงวันนี้มันจะมีเพียงชาวบ้านบางส่วนเท่านั้นละค่ะ และถ้าไปเป็นยูทูบเบอร์และถ้าไปเป็นพยานให้กับจำเลยก็ลองไปดูน้ำหนักกันเอา เพราะพยานพวกนี้นะคะพยานพวกนี้เป็นพยานที่อยู่มาตั้งแต่วันแรก และไม่ได้มีการมานั่งสร้างยูทูบเบอร์เป็นอาชีพยายแหลมไม่ใช่พยานคดีนะคะยายแหลมที่นั่งเล่านิทานยายนางของยายทู่เนี่ยนะคะยายแหลมไม่ใช่พยานในคดียายแหลมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการ ขึ้นศาลนี้นะคะยายแหลมไม่เกี่ยว แม่แบมไม่เกี่ยวแต่พ่อแบมนู่นค่ะนะคะแล้วเขาก็ยังอยู่เคียงข้างแม่น้องชมพู่บุคคลเหล่านี้ทุกๆคนคือคนที่นะคะสังคมคือคุณคือพลเมืองดี ถึงแม้คุณจะได้เงินยูทูบเบอร์โอ้โห พ่อแบมนี่ถ้าปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง คุณมีคุณค่ากว่าพวกยูทูบเบอร์ขอสติกเกอร์แล้วบ้านน้ำลายถล่มคดีนี้ เป็นร้อยเท่าจะบอกให้ พวกนั้นน่าจะกราบแทบเท้าอีตาพ่อแบมด้วยซ้ำจะบอกให้ไอ้พวกยูทูบเบอร์น้ำลายที่โอ้โหได้รถหรูได้บ้านหรูนะคะคุณค่าคุณยังไม่มี นี่คือคนรวยจากด้านในรวยจากน้ำใจไม่ใช่รวยจอมปลอมไม่ใช่รวยจากคอนเทนต์แบบบาปนะคะบาปใครทำคนนั้นก็จงรับไปซะ เปรียบเทียบกันง่ายๆ FC ที่โดนหลอกลวงจากคดีนี้นะคะไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะนะคะคนกระทำทุกเขารู้อยู่เต็มหัวใจว่าพวกเขาทำอะไรและพวกคุณได้รับอะไรรู้อยู่แก่ใจ ช่วยกันปกปิดมิดชิดใช่หรือไม่ คุณเทียบเท่าชาวหมู่บ้านกกอกที่ยังอยู่กอดคอแม่น้องชมพู่จนถึงทุกวันนี้ เทียบไม่ได้เลยค่ะมันจะบอกให้
สู้ๆ
ใจเย็นๆลูก
สู้
มันจบแล้วมันจบแล้ว
ใจเย็นๆสู้ๆ แล้วมันจบแล้วลูกมันจบแล้ว
พี่มุมไทยบานบานห้องรู้สึกจังไหนนะคะแม่
ก็รู้สึกดีใจแทนแม่น้องค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
น้องได้รับความยุติธรรมแล้วค่ะ
พี่มองว่ายังไงคะ
ดีใจค่ะ
มองว่า ดีที่สุดแล้วค่ะวันนี้นะ
ดีใจมากค่ะวันนี้เนี่ย
น้องไม่ตายฟรีแล้ว
พ่อแบมในฐานะที่เป็นหนึ่งในพยานพ่อวันนี้ถือว่าคืนความ
สิคะทุกคนชาวบ้านกกอกกอดคอกันร้องไห้เพราะวันนี้มันมาถึงแล้ว วันที่สู้กันจนถึงขนาดเนี้ยสู้กันจนถึงมีการคัดตัวพยานกันมาถึงขนาดเนี้ยพยาน900กว่าคนเนี่ยนะคะพยานทุกคนล้วนมีความสำคัญทุกคนเลยค่ะ เจ้าที่ตำรวจเขาคัดมาแล้วเขาก็เคียงข้างอยู่เสมอ แม่น้องชมพู่ไม่ได้มานั่งบอก FC ว่าให้ไปติดตามช่องนั้นช่องนี้ไม่มีนะคะ แม่น้องชมพู่ไม่เคยบอกว่าจันสีไปติดตามช่องทุกคนไปติดตามช่องน้องช่องจันสีนะไม่เคยพูดและเราก็ไม่เคยขอร้องด้วยนะพวกเราไม่เคยขอร้อง อ้าวไปตามช่องทุกคนเราฝากไปดูช่องจันสีด้วยนะไม่มีนะคะ และเราก็ไม่เคยขอร้องแกด้วยพวกเราทำด้วยใจนะคะแล้วพวกเราอยากขอบคุณเนี่ยแหละคนที่อยากขอบคุณเนี่ยเจ๊ส้มองส้มโอตาสมอก พ่อแบมแม่แบมยายแหลมตาสิงนะทุกคนในหมู่บ้านที่ยังยืนหยัดอยู่กับความยุติธรรมคุณทำดีนะคุณรู้อยู่แก่ใจคุณจะไม่ต้องมีแบบติดตาคุณตลอดไงภาพพวกนี้มันจะเป็นภาพที่เรียกว่าเป็นภาพที่พาวอยู่ในหัวใจของคุณจนวันตายภาพที่พาวภาพแห่งพลเมืองดีภาพแห่งความซื่อสัตย์ต่อความถูกต้องใช่ไหมฮะนะคะอย่าลอกการบ้านไอของฉันไปพูดกับ FC พอตอนะ พวกเราก็มีความพาวค่ะที่พวกเรารักลุงของเราอ่ะเรารักลุงของเราเรามาถูกทางกันแล้ว FC เราจะมีความดีติดสายตาเราไปจนวันตายอย่าไปลอกการบ้านของจันสีไปพูดกับ FC พอตอนะจ๊ะ แหม ขอบางคนนี่ขอสติกเกอร์จน FC พอตอเอือมละอาแล้วนะคะตอนนี้ FC พอตอกูไปช่องไหนมันขอแต่สติกเกอร์กูอ่ะเอาก็ดูแต่ละท่านแต่ละคน
ติธรรมให้น้องชมพู่แล้วหรือยังคะ
ครับคืนความยุติธรรมนะครับที่ตำรวจทำถูกแล้วครับ
อยากบอกอะไรลุงพลคะพ่อแบม
อันนี้ก็ถ้าเขาทำก็รับกรรมไปเองนะครับเขาทำยังไงก็ ยอมรับ
ค่ะ
นะครับ
โอเค
คือภาพของชาวบ้านกกอกนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแบมเป็นแม่แหลมนะครับซึ่งก็ได้มาให้กำลังใจแม่น้องชมพู่นะครับที่มาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจวัน
หมายจับออกมาแล้วถ้าเขาไม่อยู่ก็คือหนี
แล้วแม่ว่าเขาหนีทำไมอ่ะ
แม่เข้าใจไปเองหรือเปล่านะไม่รู้ว่าคนในประเทศไทยจะคิดยังไงคือถ้าหนีแบบนี้มันหมายถึงการยอมรับในตัวว่าเขาผิดค่ะอยากขอบคุณพ่อแบมแม่แบมที่ ไม่เคยทิ้งเราเลย แม้ว่าเราไม่เคยให้อะไรเขาเลย เราไม่เคยเป็นคือเราไม่ได้เป็นญาติกันไม่ได้สนิทกันถึงขั้นว่าต้องมาออกโรงปกป้องกันอะไรมากมายแต่ เขาก็ยืนหยัดสู้มาเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
คือเจ๊สาวิตรีเนี่ยนะคะแกเป็นคนพูดอย่างนี้แหละแกไม่เอาใจใครแกพูดไม่เอาใจใครถ้าใครไม่รู้จักแกก็คิดว่าโอ้โห คือทัวร์ลงแรกๆก็เพราะพฤติการที่แกเป็นคนพูดอย่างนี้แกไม่ได้เป็นคนเสแสร้งพูดก็พูดอย่างเงี้ยพูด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 ไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกคนก็ยังอยู่กับแกบางครั้งก็จะมีการง้องแง้งกันบ้างคือน้อยอกน้อยใจแต่สุดท้ายก็รักกันเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่สู้มาด้วยคดีด้วยกันนะคะสู้มาคดีด้วยกันถูกไหมคะมันอาจจะมีนู่นนี่นั่นนะคะ มันเป็นความรักที่เกิดจากความกลั่นกรองความรักที่เกิดมาจากการสู้ด้วยกันนะคะถึงแม้อย่างแต่ละช่องแต่ละช่องยังฝากฝั่งเรา มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะรักกันแต่พวกเรามาในแนวทางเดียวกันถูกต้องไหมคะดังนั้นมันเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้ก้าวก่ายกันและกันถูกต้องไหมคะทุกคนเนี่ยค่ะมันคือภาพแห่งความเจ็บปวดของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วต่อไปอีกหน่อยนะคะทุกคนแล้วต่อไปอีกนิดหนึ่งนะคะแล้วทุกคน นะคะแล้วทุกคนก็คงเห็นแล้วนะคะว่าอย่างภาพที่เห็นนะคะภาพที่เห็นจากการที่เขาเข้าไปยังสตชวันนั้นนะคะภาพมันเป็นยังไงนะคะภาพมันเป็นยังไงสตชนี่สีมีไหมเนาะภาพสตชนะคะเดี๋ยวสีดูภาพสตชสีมีไหม นี่ภาพสตชเนี่ยเราจะไม่เกี่ยวกับทนายนะเราจะพูดเฉพาะพฤติกรรมของจำเลยนะคะ อันนี้คือภาพที่ไปสตชทุกคนนี่นะคะไปสตช นี่
นำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ไม่แน่ใจเราน่าจะมีภาพตอนที่เปิดเฮลิคอปเตอร์
นะคะ เอาไปสตชอย่างเงี้ยเดินไปย่อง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 อย่างเงี้ย คือสตชคือสถานที่ราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติใส่ย่อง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 กันไปอย่างเงี้ยค่ะเจตนาอะไรใครก็ไม่รู้พม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้พม่าเดินเข้าสตชหรือเปล่าก็ไม่รู้มิจฉาชีพหรือเปล่าคนอะไรคะคนขายส้มตำมาเข้าห้องน้ำสตชหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ไงก็ได้สิ่งนี้นะคะหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ย
คนไปแล้วครับ
เดิน
นี่เป็นภาพตอนที่ลุงพลเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนี่ยค่ะ เนี่ย
เดินทางจากมุกดาหารมานะฮะ
ใครจะไปรู้อ่ะ
และนี่เสื้อแดงป้าแตนเดินห่างๆ
ใครจะไปรู้ว่าจำเลยมาจากมุกดาหารนะแล้วจะเข้ามาสตชอ่ะใครจะไปรู้อ่ะนึกว่าแม่ค้าขายส้มตำใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวสีแดงถูกไหมคะเขานึกว่าแม่ค้าขายส้มตำอะไรกันป่ะเข้าไปสถานที่ราชการเข้าไปในสตชไม่ได้มีนัดไม่ได้มีการตอกบัตรไม่ได้มีการบอกใครใช่ไหมคะเข้าไป
กันครับ หลังจากนั้น ลุงพลก็ไปถึงด้านหน้าแล้วก็ถอดหมวกนะฮะ
กับดุยๆอ่ะ
กำลังจะเข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ คุณผู้ชมดูภาพนี้ต่อเนื่องเลยนะฮะเมื่อเข้าไปตำรวจล็อกตัวทันทีครับ
ล็อกดีมาทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าดึงครับอย่าดึงอย่าดึง
ไม่เป็นไร
ไม่อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอภาพอย่าดึงอย่าดึงเนี่ยนะเราก็ไม่เห็นเจ้าที่ตำรวจเขาดึงนะเพราะข้างหลังมันไม่มีใครนะเพราะว่าไอ้คำว่าอย่าดึงนั่นน่ะคือเขาดึงไปข้างหลังแต่ข้างหลังมันไม่มีใครไงคือสรุปเขาหันไปเองเหรอคะเนี่ยนะคะช็อตนั้นน่ะ
อย่าดึงครับอย่าดึง
คุณจะไปไหน
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมครับอย่าดึง
เนี่ย
ไม่เป็นไร
ท่านปล่อยครับมือท่านปล่อยด้วย
ไม่เป็นไร
ขออนุญาตครับท่านปล่อยด้วยครับพูดภาษาไทยรู้เรื่องก็ต้องปล่อยนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าดึงครับผมไม่ได้ไปไหนครับ
โอเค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 
ปล่อยได้ไหมครับปล่อยได้ไหมครับ ลูกผู้ชายพอปล่อยเลยครับท่านตำรวจ
อันนี้นี่นั่งนี่นั่งคุณนั่งนี่คุณนั่งนี่
ไม่ท่านปล่อยก่อนครับปล่อยก่อน
คุณนั่งนี่คุณทำตามผมดิ ผมอ่ะ
ท่านมีสิทธิ์อะไรมาทำผมผมมามอบตัวครับ
เนี่ย ผมเป็นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่
รู้ครับรู้เจ้าที่สามมาทำอย่างนี้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณอยู่เฉย
ท่านทำอย่างนี้แล้ว
ไม่เป็นไร อยู่เฉยอยู่เฉยไม่เป็นไร อยู่เฉยอยู่เฉย
ผมบอกว่าอย่าดึง
นี่ เห็นยังเห็นช็อตนี้ยังเห็นช็อตนี้ยังอย่าดึงแต่มันไม่มีใครดึงอ่ะอันนี้คุณดูช็อตนี้นะไอ้อย่าดึงในข้างหลังมันไม่มีใครอ่ะ คุณไปอันนี้เองเหรอเนี่ยช็อตเนี่ยคุณลองช่วยๆกันดู slowly นี้เนี่ย
ไม่เป็นไร เอออยู่เฉยอยู่เฉยไม่เป็นไร อยู่เฉย
ผมบอกว่าอย่าดึง
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีอ่ะเขาบอกว่าอย่าดึงแต่ข้างหลังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เขาเอ็นไปข้างหลังเองอ่ะคือเขาเอ็นไปเองใช่ไหมคะ คือเขาเอ็นไปเองใช่ไหม เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีอยู่ข้างหลังนะคะเนี่ยค่ะมันเป็นภาพโมเมนตัมไหนคะคือเจ้าหน้าที่ไม่ได้อยู่ข้างหลังแต่ภาพตัวของเขาเองเนี่ยนะคะโน้มไปข้างหลังเองเนี่ยนะคะเนี่ย
ผมบอกว่าอย่าดึง
เห็นไหม
ไม่เป็นไร
เห็นยัง มีแต่ภรรยาของเขาถือแขนเขาไว้ ภรรยาของเขาถือแขนเขาไว้แต่ดีนะคะภาพมันชัดไงคือคนมันถ่ายภาพคือเขาไม่ได้เป็นคนถูกกระทำอยู่ข้างหลังค่ะภรรยาของเขานะคะอยู่ข้างหลังนะคะเรารีรันอีกนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะแต่ดูข้างหลังไม่มีใครนะคะ
ผมบอกว่าอย่าดึง
เห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอยู่
เห็นไหม ข้างหลังคือภรรยาเขาไม่ได้ดึงด้วยภรรยาเขาถือแขนเฉยๆแต่มันกระชากไปเหมือนใครกระชากไปผีกระชากเพราะว่าเนี่ย เฮ้ย ชักจะยังไงซะแล้วเนี่ย <laughs> ผีกระชากหัว โอ้ยโทษนะ อะไรเนี่ยผีกระชากไหมคะเนี่ยทุกคนลองไปหารีรันช้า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 ดูซิใครดึงคลิปนี้ ใครดึงเขาคลิปนี้คะ นี่คือวันที่2 มิถุนาค่ะใครดึงคะคลิปนี้ สตอนั่นนะคะเตรียมผ้าไปอ๋อผ้าผืนนี้ก็คือผ้าโรเล็กในตำนานไงคะ เขา ทำไมเขาต้องปิดด้วยอ่ะเป็นผ้าโรเล็กในตำนานน้องชมพู่ดึง <laughs> น้องชมพู่ไม่มีแรงดึงขนาดนั้นโอ้สงสัยโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงที่สตชแน่เลยหมั่นไส้ดึงชักอะไรเงี้ย ไม่ แน่กระชากหัวนะคะอ้าวก็ดูสิในคลิปมันไม่มีใครดึงอ่ะเอาอย่าดึงอย่าดึงเงี้ย นะคะน้องชมพู่น่าจะไม่มีแรงนะคะสงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สตชไม่ หมั่นไส้อะไรเงี้ยเปล่า หมั่นไส้ดึงมากระชากแม่งเลยอ่ะก็ดิฉันก็รีรันนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ หรือว่าเขาเป็นเอ็นกระตุกก็ไม่รู้นะคะเอ็นกระตุกกระตุกไปเองเงี้ยค่ะ ใช่ไหมล่ะก็เพราะว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังมันไม่มีใครดึงเนี่ยภาพมันเขาคงคิดว่ามันไม่มีกล้องอ่ะที่ไหนได้แม่งโคตรชัดเลยค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่ามันมีอยู่ในนั้นนะคะภาพมันโคตรชัดเลยถ้าเขากระชากตัวเขาเองดูตำรวจเกือบล้ม <laughs> เอาก็ภาพข้างหลังมันไม่มีใครเลยคุณพี่คลิปนี้มันเป็นคลิปในตำนานที่อย่าดึงอย่าดึงปล่อยเนี่ยนะคะปล่อย ที่อันนั้นพูดไง กาแลมพูดไงปล่อยนะคะคลิปปล่อยในตำนาน
ไม่เป็นไรอยู่นี่แต่ปล่อยมือครับปล่อยมือ ปล่อยครับปล่อย
ปล่อย
ผมไม่ได้หนีไปไหน เอ๊ะ ขอบคุณครับที่ปล่อยขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เอ๊ะเขาไปเป็นอันนั้นหรือเปล่าเขาไปเป็นพยานด้วยใช่ไหม เขาไปเป็นพยานด้วยใช่ไหมคนเนี้ย เนี่ยท่านพันตำรวจเนี่ย ท่านพันตำรวจตอนนี้ตำรวจอะไรพันตำรวจตีตำรวจโทแล้วมั้งไปเป็นพยานคดีน้องชมพู่ด้วยปะน่าจะไปเป็นด้วยอะค่ะน่าจะไปเป็นด้วยคนนี้ไปเป็นแล้วไปแล้วด้วย นะคะเขาไปแล้วด้วยมั้งคนนี้นั่นแหละใช่ไหมจำไม่ผิดอ่ะคนหล่อๆเนี่ยที่เขาบอก
ไม่เป็นไร
เนี่ยคนหล่อๆเนี่ยคนนี้ไปเป็นพยานด้วยเนี่ยไปเป็นพยานเนี่ยใช่ไหมหล่อๆเนี่ย นั่นน่ะอย่าดึงอย่าดึงแล้ววันนั้นโอ้โหคงไม่รู้ว่าเขาไม่ใช่รปภ.ธรรมดา